บทวิจารณ์อีกฟากด้านกระดานหก กูกะมึง เปราะบางบรรจบภพชาติ
กวีนิพนธ์เรื่องอีกฟากด้านกระดานหก เป็นรางวัลซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคุณศิวกาญจน์ ปทุมสูตร ซึ่งมีความโดดเด่นในด้านการนำเสนอแนวคิดที่สร้างมุมมองเกี่ยวกับความแตกต่างของช่วงวัย ชนชั้น และอุดมการณ์ ทั้งยังฉายภาพการต่อสู้ทางวาทกรรมและอำนาจ ซึ่งแทรกซึมอยู่ในทุกระดับทั้งสังคมไทยและสังคมโลก ผ่านสัญลักษณ์กระดานหก เพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านมองโลกอีกด้านหนึ่งที่แตกต่างจากกรอบความคิดเดิมค่ะ สำหรับบทกวีกูกับมึงนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบทกวีในชุดอีกฟากด้านกระดานหกนะคะ นับเป็นบทที่น่ากล่าวถึงเนื่องจากบทกวีนี้นะคะ จะกล่าวถึงแนวคิดเชิงปรัชญาและพุทธศาสนามาเกี่ยวข้อง อีกทั้งยังชี้ให้ผู้อ่านเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ไม่ว่าเราจะเป็นใครจะยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายทุกคนก็จะต้องตายจากกันไปตามวัฏจักรของชีวิต คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองค่ะ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะยั่งยืนและคงอยู่ตลอดไป การที่เราทุกคนมีชีวิตอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้นั้น เป็นเพียงแค่การโคจรมาพบกันในเพียงเวลาชั่วคราวในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือในภพใดภพหนึ่งนั่นเองค่ะ และตัวตนของมนุษย์เป็นเพียงแค่สิ่งที่สมมุติขึ้นมา ที่มีความเปราะบาง ฉะนั้นแล้วเราจึงควรที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องดับลงไปในสักวันหนึ่ง เพื่อให้จิตใจของเราไม่เกิดการยึดติด และหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ดังในบทประพันธ์ที่กล่าวว่า ถอนจิตออกจากฟืน ตื่นจากไฟ ถอยใจออกจากเพลิง ร้อนเริงเร่า ถอดความรู้สึกวางข้างนอกเตา ถามใครเล่าเร่าทุรนในตนกู ซึ่งบทประพันธ์นี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงหนทางของการดับทุกข์นะคะ ก็คือการที่ให้เราถอนจิตให้ออกจากเชื้อเพลิงที่ทำให้เกิดความทุกข์ ก็คือกิเลส ความอยากได้ ความอยากมีในสิ่งต่างๆ การที่เราถอนจิตออกจากฟืน ก็คือการที่เราดึงจิตใจของตัวเอง ให้ออกจากสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ จนทำให้เป็นทุกข์ คือการปล่อยวางทุกสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์นั่นเองค่ะ พยายามที่จะถอยห่างจากกิเลส ค่อยๆปล่อยวางความรู้สึกต่างๆ ที่เรายึดถืออยู่ลง เพื่อจะให้ไม่ให้เป็นเชื้อเพลิงที่คอยเผาใจค่ะ เพราะถ้าหากเรามีความทุกข์อยู่ในใจนะคะ คนที่จะทุกข์ทรมานก็คือตัวเราค่ะ ประโยคนี้เป็นเหมือนการตั้งคำถามให้ผู้อ่านได้คิดตามนะคะ ว่าหากเรามีความทุกข์แล้วใครกันที่จะทรมาน ไม่มีความสุขก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ เพราะความทุกข์อยู่ที่ใจของเรา ไม่มีใครสามารถที่จะมาทุกข์แทนเราได้ จึงไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทุกสิ่งอย่างแท้จริงค่ะ บทประพันธ์นี้ชี้ให้เราได้เห็นความจริงของความทุกข์ที่เกิดขึ้นว่าความทุกข์มาจากตัวเรา และผู้ที่จะสามารถดับทุกข์นั้นได้ ก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ เพราะต้นเหตุมาจากความรู้สึกนึกคิด ยึดมั่นต่อสิ่งต่างๆ ที่เรามีจน จึงต้องแก้ที่ต้นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ ก็คือตัวเราค่ะ หากเรามัวแต่ทุกข์เพราะมีกิเลสอยากมีอยากได้ อยากดีอยากเด่น พยายามที่จะชิงดีชิงเด่น ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเหนือกว่า หรือความรู้สึกที่เราคิดว่าเราชนะผู้อื่น และความหมายที่แท้จริงของการที่เรามีชีวิตอยู่ ที่เราได้เกิดมาในชาติภพนี้คืออะไร ในเมื่อสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะต้องดับสลายไปตามกาลเวลา แล้วทำไมเราถึงไม่สร้างสิ่งที่ดี สร้างคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ให้แก่ตนเอง และผู้อื่น เพื่อให้ได้จดจำว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราได้ทำคุณงามความดีอะไรไว้บ้าง เพื่อที่จะได้เป็นสิ่งที่ติดตัวเรา ว่าคนคนนี้เคยทำอะไรมาแล้วบ้าง เพราะสุดท้ายทรัพย์สินหรือสิ่งอื่นใดที่เราหามานะคะ ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ เมื่อเราไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว แต่คุณงามความดียังเป็นที่พูดถึง และเป็นที่จดจำของผู้คน ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่เราเคยทำอะไรไว้แล้วบ้าง
จากบทกวีชิ้นนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าคุณศิวการ ปทุมสูตร เป็นนักเขียนที่มีความสามารถในการเขียนบทกวี ให้ผู้อ่านได้คิดตามตั้งแต่การกำเนิดเกิดขึ้นของมนุษย์ ที่ตั้งอยู่และดับไปในที่สุด ซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิต สาเหตุของการเกิดทุกข์ รวมไปถึงการชี้แนะแนวทางในการดับทุกข์ และให้ผู้อ่านได้หันมาตระหนักถึงความสำคัญ หรือเป้าหมายที่แท้จริงของการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพนี้ ว่าควรที่จะประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อให้เหมาะสมและเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และสร้างประโยชน์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังสืบต่อไป โดยในบทกวีนี้ได้ใช้แนวคิดเชิงปรัชญาและพระพุทธศาสนาสอดแทรกเข้าไปด้วย ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของมนุษย์ เพื่อให้คนได้เข้าใจในธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ได้มากขึ้น ขอจบการนำเสนอบทวิจารณ์อีกฟากด้านกระดานหก เรื่องกูกับมึงไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ